เอาพี่น้อง ฮ้านน้อยแคมทาง ฮ้านน้อยแคมทางก็เปิดแล้วเด้อจ้า เปิดช่วยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เพื่ออาบน้ำอาบในเอาอันคนน้อยเฮานอนก็ฝากไว้นำเอื้อยเพิ่น
ซื้อกระดูกมาต้มบ่
ฝากอุดหนุนหน่อยเด้อจ้า มื้อนี้มีออเดอร์เด้อจ้า แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้ไปแจกคนเร่ร่อน บ่ได้ไปแจกโรงเรียนซ้ำ โรงเรียนกะ เฮาก็คิดพ้อได้เว้าคลิปก่อนนะว่า อันมื้ออื่นเด้อสิไปแจกว่าซั่น มื้ออื่นจั่งใด๋วันอาทิตย์ว่ะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์โรงเรียนบ่เข้า
ก็เลยว่าสิไปแจกคนเร่ร่อนอัน เทื่อละ 20 จอกเนาะแม่เนาะ เทื่อละ 20 เพราะว่าแม่นแหละ มันบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ สิไปแจก
แต่ละมื้อ แต่ละมื้อนะ
เทื่อละ 20 เทื่อละ 20 อันจนให้ครบเงินเพิ่นนั่นแหละ 2,000 พู้นเด้เงินเพิ่นน่ะ 2,000 กะห้า 100 จอก 2,000 100 จอกพอดี เทื่อละ 20 พี่น้อง
2,000 หามื้อ แจกมื้อละ
เตรียมข้าวเตรียมของแล้ว เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นน้ำ อันน่ะเด้อ น้ำทุเรียน อันนี้น้ำกล้วยหอม นมเย็น นมสด แคนตาลูป เอาตัวเป็นสีๆ เนาะ เผือกอยู่ลุ่ม โอวัลติน กาแฟ โกโก้ ชา อันนี้ชาเขียว ชานม เนาะ เพิ่นก็อุดหนุนมาเรื่อยๆ อยู่เนาะ FC ก็ได้ขอบมุกขอบใจเนาะแม่เนาะ ก็พอได้นำ FC แล้วก็
ขอบใจ FC เนาะ ที่อุดหนุน
หน้าฮ้าน คันหน้าฮ้านก็ขายบ่ได้หลายปานนั้นดอก พี่น้องเอ้ย มื้อละอันเจ็ดแปดจอก มื้อใดขายดีก็ 10 จอก 12 จอก
เด้อ พอกินน้องอ้นเด้อ
<laughs> ขายไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดบ่ได้ขายก็เมื่อย มันบ่ได้บูดได้เน่า นี่เป๊ปซี่ก็แต่ขายไปหลายขวดแล้วนี่ อันนี้ให้อันแม่นางธรณีเนาะ
ไปแจกเอง บ่มีไผให้
จ้า โอ้ยเนาะ กะอย่าดอกแม่เอ้ย ห้ามบ่ได้เนาะ โอ้ พอทวัน โอ้ ขาค้ำก็บ่เอาขึ้น ขับรถนะ ระวังนะ อันตราย แม่มอน กินบ่กาแฟนมนี่
กินแล้วเนาะ ถ่ากินอยู่ฮ้อนแล้วบ่น้ำ
ชงกาแฟนมให้แม่ก่อนเด้อ เอา เป็นมือกล้องให้แน่สัน
ให้นางอ้นส่งกาแฟนมให้แม่กินเด้อพี่น้องเด้อ แดด แดด ขี่รถมาแต่เฮือนมาตลาด แล้วก็มาแวะเฮือนนางอ้น มาแวะหลิ้น ฮ้อนอีหลี นางมนต์ก็จะให้เมือพุ้นอีก เพิ่นเฮ็ดเฝอสู่แม่กินอีกได้มื้อนี้หั่นก็ได้ มาเด้อ มากินเฝอเด้อ ต้มกระดูกก่อนเพิ่นว่า เปื่อย
สวัสดีจ้า สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ลูกทางนี้ก็ให้มากินกาแฟ ลูกทางนั้นก็ให้มากินเฟอ เอาเวียงกะเว้นก็อ้นก็ให้แม่มาอยู่พี่มันฮ้อน นอนห้องแอร์อยู่เฮือนบ่พัดลม ขึ้นทางเฮือนบ่ได้เลยเฮือนแม่มอนน่ะฮ้อนฮ้อนส่ำเตาอบเป็นอายถวดถวดมันอยู่ตารางหั่นเออพออยู่ตารางหั่น เย็นอยู่ตารางนั่นมันขึ้นทางเฮือนโอ้ยบ่ได้เลยฮ้อนฮ้อนแฮง มานอนแอร์นำนางอ้นแล้วติดแอร์เลยเดี๋ยวนี้นะ ป๊าโต
ติดกับมาอยู่เฮ้ย
ถึกออกไปนอกเป็นอายทวดแบบโอ้แต่เก่าบ่ได้มักแอร์มักอยู่แต่พัดลม
มันเป็นอันนั้นได้แม่
<laughs> เออมันมาอยู่นำแอร์พอติดแอร์ละบาดนี่ มีแฮงเข้าห้องแอร์น่ะ
เจ้าอยู่ห้องนี่เฮาเอาสิติดให้อยู่
นั่นอยู่เดี๋ยวนี้
เฮาว่าสิเอาแอร์มาติดอยู่
โอ้แอร์ก็แพงได้20,000กว่าพุ่นบ่
ผ่อนเอา
ผ่อนก็ได้บ่
ได้
เออมีอยู่ฮะเขาให้ผ่อนอยู่ติ เดือนเท่าเด้อหลายบ่ได้
เดือนละพันนี่แหละ
แพงนะ เดือนละพันก็พอผ่อนอยู่ดอกเดือนละพัน นางอ้นนั่นเราเฮ็ดกาแฟนั่นเราบ่ได้ ประหยัดแต่พี่น้องเราเฮ็ดโอ้ยเต็มหมักเลย แซ่บน้ำหยังก็แซ่บหมด เราใส่หลายๆโลดเป็นนมเป็น เนยหยังนั่น เราบ่ได้เปว่าย้านเปลือง ขายก็ถูกอีกวันนี้จอกละ20 บาท ผู้อื่นน่ะจอกหนึ่ง25 บาทได้เขาขายอยู่ในแถวบ้านนี่จอก25เขาขาย มีแต่ร้านนางอ้นผู้เดียวนี่แหละขาย20 บาท <laughs> แขกก็ติดใจเด้แซ่บก็แซ่บบัดนี้ถูกก็ถูกบาทนี้ ก็ได้ขายไปซั่นแหละพี่น้องเอ้ยเขาฮู้หลายเด้อเด้ แขกฮู้หลายแหละ แต่เก่าฮ้านมันกกมังยมพุ่นจอกน้อยๆ25 บาท นี่นางอ้นเฮ็ด จอกใหญ่เออขอบใจ
ต้องไม่ทำคนเนาะ
เออส่งให้ข่อย ข่อยมาแต่ตลาดที่แรกเขาว่าสิซื้อกินตลาดโอ๊ย ฮ้านลูกสาวตัวเองก็มีว่ะ ฮ้านน้อยริมทาง อันตัวแดงๆน่ะก็คือเป็นตาแซ่บอยู่เด้อนะเนาะอันนี้ก็ได้
อันหมวดนี้ผสมโซดาจังแซ่บ
อันนี้บ่ เออผสมโซดาบ่จักแซ่บสตรอเบอรี่ แตงโม น้ำส้ม อันนี้ยังไง น้ำซุปเปอร์ รี
อ่านเป็นอยู่บ่แม่
วาย
ตัวใดจะอ่านยังซุปเปอร์นี่
ฮาวาย อันนี้ฮาวายอันนี้
อันนี้ให้เจ้าอ่านว่าในไรก่อน น้ำบลูเบอร์รี่
น้ำบลูเบอร์รี่อันนี้น้ำบลูอันฮาวายตัวนี้ ใส่โซดาจังแซ่บแม่นบ่
จ้า
เบิ่งแน่พุ ส่งให้แม่เนี่ยบัดเป็นเรือเลย
เห็นตัวนี้พอดีเลยแม่ กินเบิ่ง
นมเหี่ย
มากล้องมา
แซ่บอะไรโพด
แซ่บป่ะแม่
จะมันใส่เต็มหมักให้แม่เลยเนาะอันนี้
ใส่เต็มหมักเลย
เรืออีกพวก
หอมหวานมัน
เรือดูซะก่อนแล้วเย็นซะอีก
บ่อันนี้เขาเอาส่งเผื่ออัน ยันเจ้าบ่อิ่มมันเทใส่อีกนะ
เอาสองหมาก
เบิ่งมีคนมาขายหมากไหม้แล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สองหมากพอบ่ จะได้อันนี้ค่ะ
ที่พันแม่
เพิ่นถามห้องเช่านำ ห้องเช่าเล่านั่นเขาไปเช่ารถมีห้องของห้องครัวยังคักแน่ได้ เนาะมีหลังบอกหลังบ้านคักอยู่
บ้านมีห้องครัวแม่
แต่ก่อนคอยก็อยู่หันแหละ
โดย บ่
ที่ก็เช่าหันเลยแต่ได้เฮือนตัวเองออกมาอยู่เฮือนตัวเอง
มีเฮือนแล้วก็บ่ได้อยู่ คักอยู่ห้องเช่าเล่ากะ
ในครัว
ห้ องเช่าเราบ่แพงห้องเช่าเราถูกที่สุดแล้วในเซโนนี่นะ
เขาเช่าเดือนหนึ่ง500,000อยู่นะ
อยู่นี่แหละถือหมู่
เดือนละอัน 3-4 แสนหนึ่งบ่เจ้าเขาไปถามเบิ่ง
ห้องแอร์ห้องพัดลมเนาะ
มีห้องแอร์ก็มี
บ่แล้วก็ของพัดลมนี่แหละ
ห้อง
เจ้าดูเช่าอยู่ไสเลย
เขาเช่าอยู่คุ้มสอง
โอ้เซโนนี่
แม่นะเป็นคนบ้านหาดไทสูงนี่นะ
นี่โทรเข้าไปเลยเบอร์เราดิ
เออเดี๋ยว
โทรเขาโลด
เอาอีกมาหนึ่งค่ะ เอาสามหมา
ยันเราบ่อยู่นะจะโทรถามเบอร์เราโลด
โดย
ขายดีบ่
หมดทุกมือครับ
บ่จุกมือ
ราคาเดี๋ยวได้นี่ก็ดีเด้ บางนัดแล้วก็มี
แถวเซโนนี่เราเฮ็ดถือกว่าหมู่แล้ว
มันผักเราและเสามันถือบ่ดูแพงนะ
บ่อนอื่นแพงได้
300,000เนาะของพัดลมเนาะ
เอาตอนเราอยู่300,000เฮาว่าเดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าเท่าใดเด้อเพราะว่าข่อยเช่าก็โดนแล้ว
300,000ปลายประมาณนี้แหละ ประมาณ300,000ปลายแหละบ่ฮอด 400,000ดอก
ประมาณ ประมาณ 3-4 แสนนี่แหละ
เนี่ย
ประมาณนี้แหละ แต่เพื่อความชัวร์เนาะโทรถามเอาเลย
โดย
นี่เบอร์เราเนี่ยเบอร์เรา
โทรถามเอา เราขายหมักหมอกหมักไหม้เนาะพี่น้องเนาะ
ซื้อหมักใหม่กินพี่น้อง
หวานบ่หรือส้มอันนี้
ส้ม
ส้ม
<laughs> ส้มส้มอมหวาน เฮ็ดแก้วแล้วมันแออัดนะ เราอยากหาบอลโล่ง แม่น
เข้าไปเบิ้งเลย บ่ฮู้ว่าเราอยู่บ่บ่จักเข้าไปโลดเจ้าขี่รถเข้าไปโลด
โดย
เออ
เออคิดว่าไปเถอะมีผู้อยากซื้อก็มี
เออเนาะ
เจ้าหัน
อาเทใส่
ดีกว่าบ่ข่อยบ่ควักมาได้หูจักแบบสิเด้
โดย
เออ ดีกว่าได้จาก500,000มา400,000ก็ดีตัว
แม่น
แม่นแหละมันก็ได้ลดลงเนาะ
เศร้าแหละมันนึ่งมาแหละมันคนเวลาเขามาเฮียนสูตรเห็ดปลาแดกกันยังนะ
เออ
มันแค่อันนี้
เออ
แม่น
สิริวัลลูกสาวบ่นี่
แฟน
โอ้แฟน
เอากันดอก
เออหูแฟนเพิ่นคืองามแท้เนาะได้แฟนงามแท้ ได้แฟนสวยแท้
แม่น
ข้อยคิดว่าลูกสาว
โอ้
ขอโทษนำ
ยังบ่ได้เอาเชื่อ
บ่
เจ้าท่านได้มีเมียจังเถื่อ
บ่เคยเอาเชื่อ
อืม
รวมกัน3 ปีแล้วเนี่ย
กับผู้นี้นั่น
ด้วย
เออ
น่ะเราอายุฉันมีจักปีแล้วเจ้าน่ะอายุนะ
อายุ39แล้ว
เออ พอดีเลยสำลูกชายกกเจ้าแม่
39 ปีแล้ว
เออสมุนไพรข่อย
สำลูกชายกก
โพนผู้สาวอยู่เวียงจันทน์พุ่นน่ะ
ใช่นะ
ผู้นี้เห็นได้อยู่เวียงจันทน์บ่
เพิ่นเฮ็ดงาน
โอ้
ธนาคารการค้า
เออ
คนสวรรค์เท่านี้แหละแต่ก่อนก็อยู่สวรรค์เท่านี้แหละ
เออ 20,000บ่แม่เจ้าซื้อนี่
30
โอ้
3 หน่วยเฮ็ดเองนี่นะซิมเบิ่งเด้อ
เจ้าขี่รถเขาไปถามแล้วรถเพื่อความชัวร์ใกล้ๆนี่ขี่รถเขาไปเลย
เออเกี่ยวดีกว่า
เออ เบิ่งรถเราก่อนเราอยู่บ่เออเจ้าของเราบ่อยู่
มายังแต่แรกก็สิแหละมาอยู่ขายอยู่นี่ขายแกงเขา
ตอนแรกจะแวะเขามาถามเราโลด แวะเขามาถามเราเราอยู่อยู่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะได้บ้านผักบ้านเซาเนาะพี่น้อง
ก็นี่ก็ทำงานมันนี่ที่น้องก็
นี่ปะ
นี่แล้วก็บ่น่าฟัง
นี่เด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดน้ำปลาแดก
เป็นน้ำยำ
น้ำยำมะม่วงบ่
แม่น
เออ
10,000ไหน
อันหนึ่งอ่ะ10,000ถ้ายำใส่มะม่วงน้ำเด้
15
เป็น15
แม่น
ใส่ลองยำมาเบิ่งดู
ได้ลองชิม
<laughs>
ข้าวเผาหน่อยข้าวเผาเนี่ย 15,000อ่ะฮะ
ลองยำมาเบิ่งดูว่าแซ่บสมคำล่ำลือบ่
รับประกันว่าแซ่บเลยยำเนี่ย
เออเพิ่นเฮ็ดยำมะม่วงนะ
แม่น
น่า
อุดหนุน
จักเป็น
เฮ็ดเบิ่งว่าอันแซ่บเอออันนี้มันคนละไส้เลยได้นี่
แม่นอันนี้180อันนี้200
ลักขวดหนึงอ่ะ
บ่ไอ้บ่ปริมาณ
อ๋อ
ปริมาณ180ซีซีครับ
นึกว่า200นึกว่าคนละตกใจคนก็สิเศร้าสั่ง
ขายขวดเท่าไดอันนี้
อันนี้หัน12,000อันนี้15,000ค่าส่งของส่งเขานะ
ซีรีวัน
แม่นนี่ในวันมะม่วงน้ำปลาหวานอันนี้เป็นปลาแดกหวาน
ปลาแดกหวานอ่ะยำมายำมาสิซิมเบิ่งนี่
ปลาหวานถูกยำ
แม่น
เอาหูแผ่นติดสนีเลยเนาะหู
แม่น
กำลังใจ
กำลังใจ
ไปขายแข่งก็ไม่ได้ลูกสาวอีก
นี่ ผู้สาวเราสวย เพิ่นว่าเพิ่นสิย้ายมาอยู่นี่แล้วนี่
เฮ็ดแต่ว่าทุกว่าสุกอ่ะ
พ่อค้า
โอ้ฉลองแล้วบ่
เบิ่งเพิ่นยำเนาะพี่น้องเนาะยำมะม่วงให้กิน
มื้อนี้เป็นสูตรปลาแดกหวานมื้อนี้
ฉลองแง่มาไหน ลองมาเลยว่า
แซ่บๆมันบ่
แซ่บรับประกันว่าแซ่บ
ใส่ เทน้ำยำใส่แล้วคือแล้วมันบ่
โดย มีน้ำยำมีปลากรอบมีกุ้ง
เจ้าพ่อเขาว่าอันเอ๊ะกล่องอันนี้เอาไปเฮ็ดหยังเนาะเขาว่า
แม่นเห็ดยำ
มาเทใส่ยำแม่นบ่
แม่น คือถ้าเกิดเขาซื้อเป็นขวดนี่มันก็ดีแบบนึงแบบว่า เขาได้กินได้หลายเทื่อนะ
เฮ็ดเองอยู่บ่ปะเนี่ย
เฮ็ดเองหมด
โอ้
รับสอนเฮ็ดสูตรน้ำ ของเขาจะมีปลาแดกหวานกับปี้หวานน้ำปลาหวานแล้วก็
เออ
แม่นมีสามสูตร
เก่งเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
เราเก่งเรามีวิชาเราเก่งด้านนี้ เมียกุ้มลูกกุ้มเมียแล้วแบบนี้
พ่อค้า
ต่างว่า หน้าเอาเมียเนาะ30 ปลายยังบ่เอาอยู่
มันบ่มีคนเอาแม่เอ้ย
<laughs>
บ่มีคนเอาเอาขี้ห้ายโพด
เออมีคนเอา
เดี๋ยวก็มี
เรียกแล้วว่า
อัน
เรียกแล้วว่า
ยังเขาเอิ้นสายแนนบ่ทันฮอด
ใส่ให้บ่ฮอด
สายแนนบ่ทันเกิดไป
แต่แน่นอนมันยากกับผู้ปรับเลย
เพอๆเอาไปเอามาได้ผู้สาวซ้ำน้อยเด้เกิดเลยเกิดแล้วสายแนนก้อยว่าสิ เออในนี่เนาะ
แม่เป็นน้ำกุ้ง ตัวนี้เป็นน้ำปลาแดกหวาน
เขากินลงได้เลย
เนาะพี่น้อง เป็นลาดให้โอ้จุๆเลยเนาะ
แม่น
นี่คือ15,000แม่นบ่
แม่น เขาก็จะเติมด้วยปลากรอบ
เอาเติมยังเติมไป
เป็นปลากรอบ ประกอบแล้วตามด้วยกุ้ง
กุ้งอีกแม่นบ่
แม่นกุ้งโรยหน้า
พร้อมรับประทานแม่นบ่
แม่น
เรียบร้อย
เครื่องสุดท้ายคือถั่วดินขาดบ่ได้
อ๋อถั่วดินอีก
แม่น
ไม่ถูกเด้อ มีบ่ไม่ถูก
มี
อ๋อไม่ถูกก็ขาดบ่ได้คือกันได้
แม่น จึ๊บ
เราที่ไปกดเดียว ใช้ละเห็ดนั่น เออสีสันเป็นตาแซ่บใช่
นี่เลย 15,000
15,000เด้อพี่น้อง พอค่ะ
เออเป็นตาแซ่บแค่สีสันน่ะ
<laughs> อายุเรากะซ้ำลูกชายอันกกอีแม่
39 ปี
เด้อพี่น้อง นี่อุดหนุนเราเนาะ ซิมมึงดูแม่ซิมมึงดู
ถ้าไม่พอจะได้เติมน้ำจิ้มให้
ซิมก่อนซิมก่อนซิมเลย
จิ้มก่อนนะ
จังทายอยู่ส่องแม่มอนเด้อบัดนี้เด้อ ซิมมึงดู
อะไรวะกินอะไรวะกินอะไรเราก็กิน
เออกระคีบเข้าปากค่ะแล้วแม่
คนก่อนได้ไหมคนก่อนนะ
นะคนก่อนบ่
โดย
วะ
อย่าน้ำยำยังบ่เข้าขันเด้
ยังนี่ปลาแห้งบ่
ปลากรอบ ปลากรอบเขาเอิ้น
แม่ ปลากรอบนะ เฮ็ดเอง กินเอง
โอ้ย คนมันได้เด้อ ของสองอันเด้อ
เจ้าบ่คลุกใส่คันซามซะก่อนเนาะ จั่งใส่อันนี้
บ่เข้าเด้
บ่ได้บ่
บ่ได้
มันติดซ้ำเนาะ
แม่น มันสิติดซ้ำหลาย เพราะมัน
น้ำมันติดซ้ำ
แม่น
บ้า บ่เคยกินจักเทื่อได้ยำหมากม่วง
ว้า บักหลายๆ เต็มถ้วยเลย
หน่วยหนึ่งนะ
หน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่ง เบิ่ง
ซิมเบิ่ง เบิ่งอ้นก็สิซิมเด้อพี่น้อง เป็นอะไรคุณแม่
แซ่บ ในเรื่อง
แซ่บไหมวะ
โอเค
จ่ายเงินแล้วแซ่บกะ
จ่ายเงินเลย
<laughs> จ่ายเงินโลดบาดนี้ เอ้า ไผสิจ่ายบาดนี้ เจ้าสั่งเจ้าจ่ายว่าสิ
เจ้าสั่งเจ้าจ่าย เจ้าสั่งเจ้าจ่าย
อ้าว อุดหนุนเราเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบใจ
อ้าว ขายร่ำขายรวย ให้เบิดซุมื้อซุมื้อซุมื้อ